สวัสดีครับทุกคนเราเนี่ยก็มาเจอกันในซีซั่นที่8นะครับเพื่อนๆซีซั่นที่8เนี่ยก็มีกิจกรรมดีๆเข้ามามากมายเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปร่วมรับกิจกรรมกันด้วยนะครับทุกคน
Okay.
และที่สำคัญเนี่ยก็จะมีชุดเท่ๆแบบนี้มาอีกแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดนี้เนี่ยก็บอกเลยนะครับทุกคนว่าโคตรแรเลยนะครับเป็นชุดหนาวเข้ากระดูกนะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าโคตรจะเฟี้ยวถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะเพื่อนๆมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ถ้าตัวผู้หญิงเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ผมบอกเลยครับว่าถ้าใส่ของตัวผู้ชายเนี่ย โคตรเฟี้ยวนะครับทุกคนคิดว่าเหมือนพวกบอสนะครับทุกคน นี่เป็นไงเพื่อนๆดูดิท่าโคตรเฟี้ยวเลยครับทุกคนมีท่าจุจุ จุจุเพื่อน ปืนที่ได้ก็จะเป็นปืนSVD นะครับทุกคน สาย snipe เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับทุกคนกับ skin นี้โคตรจะเหมาะเลยนะครับทุกคน และที่สำคัญเนี่ยก็มีปืน AK74 ด้วยนะครับทุกคน ดูโดยรวมแล้วเนี่ยสวยใช้ได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับสายประหยัดเนี่ยที่ไม่ค่อยชอบเล่นปืนแพงๆเนี่ยก็มีปืน AK skin นี้เนี่ยสวยๆล้ออยู่นะครับทุกคน แล้วก็DP12 ครับเพื่อนๆเป็นปืนลูกซองนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ไปจัดกันเลยนะครับทุกคน สวยใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆโคตรแรเลยครับทุกคนและที่สำคัญเนี่ยก็มีมีดสวยๆแบบนี้อีกด้วยนะเพื่อนๆชื่อว่าเงาเหมันนะครับทุกคนเรียกแบบนี้เปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่บอกเลยนะครับโคตรจะเฟี้ยวคิดว่าสนับมือนะครับทุกคนเพราะว่ามันถือได้สองข้างนะครับทุกคน ถ้าใครสายสับปืนเนี่ยแบบว่ายิงปุ๊บสับมีดควงเท่ๆไปเฟี้ยวๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่าได้แค่มีดนะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยก็ให้ skin ปืนมาด้วยนะครับแต่ว่า skin ปืนเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องน่าจะได้เหมานะครับทุกคนถึงจะได้ skin ปืนนี้ไป สำหรับ skin ปืนเนี่ยก็จะเป็นปืน MPX นะทุกคนมีลายเสือเหมือนจะเป็นเสือ น้ำแข็งเลยนะเพื่อนๆเป็นรูเสืออะไรเสือดาวหรือมั้ง และอีกหนึ่งปืนเนี่ยก็จะเป็นปืนอื่นไม่ได้เลยนอกจาก F2000 นะเพื่อนๆบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆไอเทมเนี่ยโคตรแรงเลยเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับทุกคน ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นก๊อก18สำหรับสาย snipe เนี่ยก็ควรมีพกไว้นะครับทุกคน เอาไว้ใช้สวยๆเลยนะครับสเปซเนี่ยก็จะเป็นสเปซของเสือดาวนะครับเพื่อนๆเสือดาวหิมะละมั้ง โอเคครับในซีซั่นที่8เนี่ยผมเนี่ยก็จะไปทำคอนเทนต์ที่อื่นไม่ได้เลยนะครับนอกจาก map พื้นที่ไร่บ้านเกิดเราเองนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่า ร้านเติมเกม Red Potion ร้านเติมเกมที่เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงถึงตี 2 ตอบเร็วเติมไวทัก Red Potion แค่ส่ง UID ไปเนี่ยก็สามารถเติมเกมได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมายทาง Red Post เนี่ยก็ให้บริการเติมเกม ลิงก์ร้านเติมเกมอยู่ด้านล่างเลยครับทุกคน และที่สำคัญศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด 24 ชั่วโมง
ใช่แล้วเลย
เปิดตัวเนี่ยก็คิดว่าหนังบู๊นะเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมาเดินเช็คศัตรูกันดีกว่าครับรอบนี้ เหมือนว่าที่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเกิดนะครับทุกคน น่าจะเกิดโกดังแตกนะครับ แต่แล้วเนี่ยวิ่งไปดัก ปาดเขาเนี่ยตรงเลนบ้านพักเลยดีกว่าเพื่อนๆ เพราะผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะรีบวิ่งไปเปิดเซฟเลนบ้านพักนะครับทุกคน
Okay.
ตอนนี้เนี่ยผมใช้ M62 อยู่นะครับทุกคน แต่ถ้าเราเจอเซตใหญ่เนี่ยเราค่อยงัด M61 ออกมายิงดีกว่า หลอดแดงเนี่ยสำคัญมากเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆแบบเป็นแนววิ่งบู๊นะ อย่าลืมเลยนะครับ หลอดแดงสำคัญมากเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าใช้เอาไว้ใช้ทำอะไร มันเป็นหลอดแบบว่าไม่ให้วิ่งเราแบบวิ่งเหนื่อยไวนะครับทุกคน คนใช้ส่วนมากเนี่ยเขาจะรู้กันนะครับ ทุกคนว่าหลอดแดงเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน เอาไว้ใช้ทำไม เพราะว่าถ้าเราไม่มีหลอดแดงเนี่ยเวลาเราวิ่งอยู่เนี่ยถ้าเราเหนื่อยกลางคันเนี่ยศัตรูเนี่ยก็จะสอยกระบาลเอานั่นเองครับทุกคน น้ำวิ่งก็สำคัญนะครับเฮ้ย มันจะมีตัววิ่งไปแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวมาดักปาดไอตัวหลังเอาแล้วกันครับ น่าจะวิ่งไปยังไม่หมด เดี๋ยวข้างหลังอีกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
อะไรวะเหนื่อย รีบวิ่งไปวะ มันวิ่งไปไหนวะ
โอเคส่วนครับเพื่อนเราเนี่ยยิงตุยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปจัดการในตัวล่างนะครับทุกคน ไอตัวที่วิ่งมาเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนเขา ใจเย็นนะครับทุกคนโดนสตันนะครับเนิร์ด เอาเฮ้ยมันอยู่ไหนวะโอ้โหมันอยู่ข้างในครับทุกคน หลอนเสียงครับใส่ G2 หูฟังมันดีเกินนะครับทุกคนเขาอยู่ด้านในไอเราเนี่ยก็คิดเขาอยู่ใต้หิน น่าจะเหลือตัวเดียวนะครับด้านฝั่งนี้โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยวิ่งชาร์จเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมีไฟฉายด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหข้างบนก็นัวเลยนะครับโอเคข้างบนเขาจัดการกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจัดการตัวด้านล่างนะครับ ถ้าจะเหลือตัวเดียวนะเพื่อนๆ
ไปไหนอะชั้นบนอะชั้นล่าง
เรียบร้อยนะครับทุกคนน่าจะหมดตีแล้วครับตีนี้โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยรีตัวเสร็จแล้วเราเนี่ยไปลุยกันต่อโมเตลนะครับทุกคนเพราะว่าตานี้เนี่ยเรามีฟอร์ถึง2กระบอกนะครับทุกคน M62 ซะด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยไปล่ากันดีกว่าครับทุกคน
ไม่ขึ้นเหรอ ไอ้มันตีฐานนะ ขอบแมปไอ้ตัว น้ำมันน่าจะมีไอ้ตัวเป่าส้ม เป่าส้มไปมากกว่า อย่ามายิงแรงนะ เฮ้ยนี่ไงเป่าส้ม เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้คนละตัว มันจะเป่าส้มลำใหญ่
เกาะเนี่ยไม่ต้องเก็บไปนะเพื่อนๆเพราะว่าน่าจะซ่อมขายไม่ได้แล้วนะครับทุกคนน่าจะเป็นเกาะมือสองนะครับมือสองมือสามแล้วผมว่า
เป่าส้มลำใหญ่น่าจะไปแล้ว ตัวสีเขียว นี่หว่า
แต่หลีกสายโยงเนี่ยดีนะครับทุกคน
สองที่แล้วเอามา
เวลาเนี่ยก็เหลือค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนถึง24นาทีซึ่งมีตัวเนี่ยอยู่ในโมเตลแน่นอนครับทุกคน เรามันได้หมวกเอเลี่ยนมานะครับทุกคนที่สำคัญเนี่ยเราใส่เกราะ6ด้วยแต่เราเนี่ยเป็นสายแท้งเดินนำให้เพื่อนเลยละกันครับทุกคน โอเคครับน่าจะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเนี่ยลองเช็คไปก่อนนะครับทุกคน
ใช่วิ่งลงไปข้างล่างแล้ว อยู่ฝั่งนี้หว่า มันวิ่งลงข้างล่างนะครับ
น้องไอทีเนี่ยบอกเขาวิ่งลงไปแล้วนะครับ แต่เราเนี่ยเดี๋ยวเช็คด้านในก่อน
ผมเห็นมันวิ่งลงไปข้างล่างเมื่อกี้ ข้างหลังอะ ยกคนก็บอด ยกคน
เขาเนี่ยต้องลงไปอยู่ใต้ดินอย่างแน่นอนเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยไปเช็คในใต้ดินกันก่อนครับทุกคน
Okay.
แม่ สวัสดีครับ อาจารย์เอตัวเอง
โอเคครับเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีแค่2ตัวนะครับ น่าจะหมดแล้ว ว่าแล้วว่าเขาหนีไปไหน หนีมาอยู่ใต้ล่างกันนี่เองนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยรักษาตัวแล้วเราเนี่ยไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าครับ
มันเป็นไงวะ
เฮ้ย
เอ๊ะ อะไรวะ
เมื่อกี้ด้านหน้าเนี่ยฝั่งธัญพืชเนี่ยมีเสียงศัตรูยิงบอทนะครับทุกคนแสดงว่ามีตี้ใหม่อย่างแน่นอนเลยนะครับ
เอามาก่อน
เอายังไงดีครับทุกคน
เฮ้ย
ถ้าเราออกเนี่ยเราต้องโดนเขาดักอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นตี้ดัก เขาเนี่ยน่าจะได้ยินเราเสียงเราบวกกันอยู่นะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปเปิด 6,000 ล่อเข้ามาดีกว่าครับทุกคน ดีกว่าเราวิ่งไปหาเขานะครับ
เสียงสะท้อน
สูตรนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะเพื่อนๆ
ไม้นะ
แต่ผมคิดว่าถ้าเขาเป็นที่ดักเนี่ยเขาเนี่ยต้องหิวอย่างแน่นอนเลยนะครับทุกคน แต่เราเนี่ยรอยิงเลยนะครับ
นี่อะตก
เรียบร้อยไปหนึ่งนะเอ้ยเรียบร้อยไปสองนะเพื่อนๆเพื่อนผมยิงตัวหนึ่งผมยิงตัวหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับทุกคน
Target eliminated.
ไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอยู่
โอ้ยขี้ตกใจหมดเลย
โอเคครับตัวสไนเนี่ยน้องสไนของเราเนี่ยก็ไปจัดการเรียบร้อยนะครับแต่เราเนี่ยเคลียร์ของแล้วรีบไปถอนกำลังกันเลยนะครับเพื่อนๆตาแรกของเราเนี่ยยิงไปกี่คิวแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนเยอะไปหมดเลยนะครับ
ตัวไหนตัว อี เอา 600ไปเลย ไม่ไหวกับคุกครับจังหวะนี้ โอ้พี่เต้ยตายอ่ะ ใครจะมาเชื่อของเอ้ย อย่ารีบอย่ารีบหน่อย ขอ ตายครับพี่เต้ย
ในรอบที่2เนี่ยบอกตรงๆนะครับว่าโคตรพลาดเลยนะเพื่อนๆวิดีโอของผมเนี่ยเสียงถูกปิดไปนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
อืมใช่ เปิดไมค์เล่น
พอเกมไม่มีเสียงเนี่ยมันก็เลยไม่มันนะครับเพื่อนๆผมเนี่ยเลยตัดช่วงนั้นออกไปแต่ก็พอมีรีเพย์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
เปิดเป็นช่วงๆก็ได้มั้ง
เหตุการณ์เมื่อกี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
เอาไง
มันไม่มีเสียงเกมผมเนี่ยก็เลยไม่อยากจะเอามาให้เพื่อนดูกันนะครับมันแบบว่า
แล้วเราเสมอ
มันจะไม่สนุกนะเพื่อนๆมันเลียวเกินไปนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเคลียร์ตี้นี้เสร็จแล้วเราเนี่ยไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าครับ อย่าพูดว่าถอนกำลังเลยดีกว่าเพื่อนเจอตี้ไหนเนี่ยเราก็แวะใส่ตี้นั้นไปเลยแล้วกัน
Okay.
แต่เหมือนว่าด้านหน้าเราเนี่ยจะมีตี้ดักนะครับทุกคน เพราะเหมือนผมจะได้ยินเสียงปืนสนั่นทางเกาะกลางนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมยิงไว้นะครับทุกคน
ตาย โอ้ยอยู่บนนี้นี่เต็มเลย บนนี้เต็มเลยบนนี้
งานเข้าแล้วไงครับทุกคนเจอตี้ดักนะครับเพื่อนๆ โอ้โหแล้วผมช่วยเพื่อนไม่ได้สักคนเลยเพราะว่าเราใช้ฟอร์นะครับระยะนี้เราสเปรย์ไม่ถึงแน่นอนนะครับทุกคน
รอรอรอ
อย่างมากเนี่ยก็ได้ลอยยิงนะครับทุกคน
ตี้ใหม่เลยนี่หว่า
Yeah, boy.
ขณะนอนเก็บของอยู่ ทางข้างต้นไม้ตัวหนึ่ง ไว้เหลืออีกต้น
มีขวามือ
โดน
ขวามือขวามือ
ตาน้ำอยู่ ตาน้ำข้างหน้าเลย มีระเบิดไหมแล้วเน็ตระเบิดไปเลยมันอยู่ในลมมาแหละเออตรงนั้นแหละข้างหน้า สวย
แต่เราเนี่ยก็ได้ล้างแค้นให้เพื่อนร่วมทีมของเราได้แล้วนะครับทุกคน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวเราเนี่ยเคลียร์ของแล้วรีบไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าครับ
แล้ว ยิงไปตัวหนึ่ง
เวลาเนี่ยก็เหลือค่อนข้างดีอยู่นะครับ
เหลืออยู่สามตัวหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะเพื่อนๆ น่าจะ ไม่มีแล้วครับที่ฝั่งโน้น
ยิงเป็นหมาเลยเวน ตีหรือเปล่า เอาอะไรไปดีวะเนี่ย ไอ้สัตว์ โดน MK หลอยด้านหลัง นิ่งอยู่ในบ้านแล้วพอ
โอเคครับทุกคนหลังจากเราเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปออกจุดถังกับน้ำ6,000กันดีกว่านะครับทุกคน อะไรเก็บได้ก็เก็บนะครับเก็บไม่ได้ก็ช่างมันเพราะว่าคนเดียวเก็บยังไงก็ไม่หมดนะครับทุกคน บางอันเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมเก็บไปขายบางทีก็ขายไม่ออกลกคลังมาเปล่านะครับทุกคน เอาแต่ของที่เราเล่นไปก็พอนะครับส่วนมากผมจะเล่นฟอร์กับ MK เก็บแต่ฟอร์กับ MK ไปส่วนอย่างอื่นเนี่ยเก็บแต่ของแต่งไปก็พอนะครับทุกคน